สวัสดีนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาบอกเทคนิควิธีการทำ Image Map นะครับ ด้วยเจ้าตัว Botnoi นะครับ ของทาง Line Official Account นะครับ หรือว่า Line oa ของเรานั่นเอง เราจะสามารถทำได้แบบง่ายๆเลยนะครับ โดยแค่ไม่กี่ขั้นตอนเท่านั้น โดยผ่านเจ้าตัว Botnoi แล้วก็ Extend ของเรานะครับ ตัวอย่าง Image Map ของทาง Line นะครับ ก็จะเหมือนในหน้าจอนะครับ ในส่วนนี้ผมออกแบบให้เป็น Contact นะครับ ผมจะส่งไปให้ลูกค้าของผมแล้ว ถ้าเขาต้องการที่จะติดต่อผมทางไหน เขาก็สามารถคลิกที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็จะไปยังลิงก์นั้นเลย ก็คือถ้าลูกค้ากด Facebook ปุ๊บ ก็จะไปยังหน้า Facebook กด Instagram ก็จะเด้งไปยังหน้า Instagram นะครับ YouTube ก็จะเด้งไป TikTok ก็จะเด้งไปนะครับ หรือว่าเราจะไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจของเพื่อนๆได้นะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างเป็นเมนูร้านค้านะครับ เป็นรวมเมนูเลยมีข้าวมันไก่ต้มข้าวมันไก่ทอดผัดกะเพราหมู ที่เป็นแบบเรียงเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็ให้ลูกค้าเขาเลือกเมนูที่เขาต้องการจะสั่งนะครับ ก็คลิกไปเลย แล้วก็ยิง เอ พี ไอ ไปที่หลังบ้าน แล้วก็ประมวลผลแล้วก็ทำงานต่อให้ลูกค้านะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย จะได้ไม่เสียเวลานะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องมีรูปภาพก่อนอย่างแรกนะครับ รูปภาพ Image ของเราเนี่ย เราก็ไปออกแบบอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราออกแบบเรียบร้อยแล้วเราก็เข้าไปที่ Google นะครับ แล้ว search คำว่า extend นะครับ ex แล้วก็ สิบ นะครับ extend เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้คลิก extend dot tech นี่เลยนะครับ คลิกไปเลย เราก็จะเข้าสู่หน้าตา extend dot tech นะครับ และให้เราเลื่อนลงมาสักนิดหนึ่งนะครับ เลื่อนลงมา เราก็จะเห็นฟีเจอร์ต่างๆนะครับ ทั้ง เอ่อ โอ ซี อาร์ นะครับ การจับวัตถุในภาพ แล้วก็ถอดข้อความจากภาพก็สามารถทำได้นะครับ นี่แล้วเราจะเจอ image map นะครับ ตรงนี้ image map นะครับ ตรงนี้เลยให้เราคลิกไปเลย image map นะครับ ปึ๊บ เราก็จะเจอขั้นตอนการทำงานของ image map แบบสั้นๆ ง่ายๆนะครับ ของทาง Extend เขาพัฒนามาให้เราใช้งานนะครับ อย่างแรกเลยเราก็ต้องมีรูปภาพเหมือนที่ผมได้เกริ่นไปนะครับ เราสามารถ browse รูปภาพจากเครื่องเข้ามาได้นะครับ หรือว่าเราจะใช้ ยู อาร์ แอล นำมาวางก็ได้นะครับ สำหรับใครที่มีลิงก์รูปภาพ ผมจะเป็นการอัปโหลดไฟล์เข้าไปนะครับ ผมจะ browse จากเครื่องของผมเข้าไป ผมได้ออกแบบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ Contact นี่คลิกเข้ามานะครับ ก็จะเป็น Contact แบบนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่าโปรดลากตำแหน่ง Action และเลือกประเภทของ Action ที่ต้องการนะครับ ข้อความตรงนี้ ก็คือเขาจะให้เราเลือกนั่นแหละว่าต้องการที่จะให้ทำอะไรตรงไหนนะครับ เราก็เลือกที่รูปภาพของเราเลยนะครับ เราก็คลิกแล้วก็กดค้างนะครับ คลุมแบบนี้ เราต้องการอาณาเขตขนาดไหนก็ตามความต้องการนะครับ ผมเอาแค่นี้ใหญ่แค่นี้พอ แล้วก็ปล่อยครับ ตรง Facebook ตรงนี้นะครับ ก็จะมาเลือกประเภท Action ทางขวามือนะครับ ตรงนี้ เมื่อเราเลือกตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือขั้นตอนที่ หนึ่ง ขั้นตอนที่ สอง เราก็มาเลือก Type Action นะครับ ว่าอยากจะให้มันทำอะไรนะครับสำหรับตรงที่เราคุมนี้นะครับ เราก็เลือกปุ๊บ เราก็จะเห็นฟีเจอร์ต่างๆ เยอะแยะมากมายครับ ทั้งเป็น Message Action นะครับ คลิกแล้วก็ให้มันตอบเป็นคำนั้น หรือว่า Post Back Action นะครับ ในรูปแบบของ Open Link คลิกปุ๊บเปิดตามลิงก์ที่เราใส่ไว้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตรงนี้กันนะครับ หรือว่าจะเป็นในในส่วนของ Picture นะครับ Camera Action เมื่อคลิกปุ๊บให้มันเปิดกล้องเลย นี่ก็ทำได้นะครับ Extend Location Picker หรือว่า Extend Date Time Picker นี่ก็ทำได้นะครับ เดี๋ยวได้เดี๋ยวในคลิปวิดีโอต่อๆไปผมจะมาพาทำในส่วนของ Date Time แล้วก็ Location นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Camera Action สำหรับเพื่อนๆก็สามารถลองเล่นได้นะครับในส่วนนี้ โอเค เราจะเลือกเป็น default ยู อาร์ แอล action นะครับในคลิปนี้ปึ๊บเขาก็จะให้เราใส่ ยู อาร์ แอล ไป Facebook ใช่ไหมผมก็จะเอา ยู อาร์ แอล Facebook ของผมมาใส่นะครับ Facebook นี่ผมมี ยู อาร์ แอล เรียบร้อยผมก็ Copy มาแล้วก็วาง แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ Instagram ผมก็เหมือนเดิมครับ คุมในส่วนที่ สอง แบบนี้ แล้วก็เลือก Type Action เป็น Default ยู อาร์ แอล Action แบบนี้ ผมก็เอา Instagram มาใส่ วางลงไป ในส่วนที่ สาม เหมือนเดิมครับ เป็นลิงก์ YouTube ลิงก์ YouTube อ่า ลิงก์ YouTube เอาเป็นลิงก์นี้ละกันนะครับ ยู อาร์ แอล Action วางลงไป ในส่วนสุดท้ายส่วนที่ สี่ นะครับ ก็คือลิงก์ TikTok ยู อาร์ แอล Action ครับ เป็น TikTok Copy แล้วก็ Ctrl V วางลงไปครับ โอเค ผมก็จะให้มันสามารถกดได้แค่ สี่ ส่วนนี้ที่ต้องการเท่านั้นนะครับ เมื่อเราตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็คลิกที่ Generate ตรงนี้เลยนะครับ เขาก็จะ generate JSON ออกมาให้เราไปใช้งานนะครับ คลิกไปปุ๊บ นี่เห็นไหมครับ เราก็จะได้ JSON ที่เขา generate โดยอัตโนมัติมาให้เรานะครับ นี่เราก็เลื่อนลงมาดูเช็คความเรียบร้อยได้ครับ เมื่อเราได้ JSON เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็คลิก Copy ตรงนี้ Copy ตรงนี้นะครับ เขามีปุ่ม Copy ให้นะครับ อย่าไปลากคุมแล้วก็ Copy เองนะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะเกิดหล่นปีกกาไปหรือว่าติด space มานะครับ ให้แนะนำให้คลิกปุ่ม Copy ที่เขามีมาให้นะครับ โอเค เราก็คลิก Copy ครับ ก็จะขึ้นเตือนว่าคัดลอกแล้วนะครับ โอเค เราก็กลับมาที่เจ้าตัว Botnoi ของเราเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังล็อกอินแล้วเชื่อมต่อ Line เข้ากับ Botnoi ยังไม่เป็นนะครับ ก็ย้อนกลับไปวิดีโอในช่องของผมนะครับ ผมได้ทำคลิปสอนไว้แล้วสำหรับการเชื่อมต่อ line oa เข้ากับเจ้าตัว Botnoi นี้นะครับ สามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มใน Object ก่อนดีกว่านะครับ เราจะได้เอามาใช้งานได้แบบตลอดนะครับ ให้เราคลิก Object ตรงนี้นะครับ Object ตรงนี้ และให้เราเลือก Custom Payload นะครับ Custom Payload ตรงนี้ อันนี้ขั้นตอนที่หนึ่ง อันนี้ขั้นตอนที่สองนะครับ คลิก Custom Payload ปุ๊บ ให้เรากด Add เราตั้งชื่อมันว่า Contact ให้เราคลิกขวาแล้วก็วางโค้ด JSON ลงไปนะครับ นี่แบบนี้เลย วางลงไปแบบนี้เลยนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็กด Save ครับ ก็ขึ้น Success แบบนี้ก็แสดงว่าใช้งานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้งานกัน ให้เราคลิกไปที่ Train Bot นะครับ Train Bot ตรงนี้ คลิกไปปุ๊บ กด New Intent ขึ้นมาใหม่หนึ่งตัวครับ ผมจะเอาเป็นติดต่อสอบถาม กด Add ครับ ให้เราคลิกไปที่ติดต่อสอบถามนะครับ และ train bot ไปว่าถ้ามีคนพิมพ์คำว่าติดต่อ หรือว่ามีช่องทางการติดต่อไหม เราก็ train bot ให้มันครอบคลุมว่าลูกค้าจะพิมพ์อะไรเข้ามา แล้วเราจะส่ง contact เนี่ยกลับไปนะครับ ในส่วนนี้ต้องเป็นการออกแบบระบบของทุกๆคนนะครับ เพื่อให้บอทมันฉลาดมากยิ่งขึ้น ติดต่อสอบถาม เดี๋ยวในคลิปวิดีโอต่อๆไปผมจะมาสอนการ train bot ให้ฉลาดมากยิ่งขึ้นนะครับ มันมีเทคนิคการ train อยู่นะครับ โอเค เมื่อเรา train ไปสัก สาม ตัวนะครับ ให้เราคลิกมาตรง bot response นะครับ ก็คือการตอบกลับนั่นเอง คลิกเข้าไปครับ ให้เราคลิกตรง new เลยนะครับ เราจะเพิ่มการตอบกลับแบบใหม่นะครับ new เลย แล้วเราก็คลิกตรง existing object นะครับ คลิกปุ๊บ และให้เราเลือกตรง Payload นะครับ Payload ตรงนี้ แล้วเราเลือกตรง Contact นะครับ ซึ่งเราได้สร้างไว้แล้ว เราก็เลือกแล้วก็ใช้งานนะครับ ติ๊กตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ select ครับ เลือก โอเค เรียบร้อยแล้วเราก็กด save ครับ กด save เรียบร้อย เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันนะครับ ว่าบอทมันจะตอบ ตามที่เราต้องการหรือเปล่า ผมพิมพ์ว่าติดต่อ อ่า เห็นไหมครับ เราก็จะได้ image map มานะครับ แล้วเราก็ลองทดสอบโดยการคลิกไปที่ Facebook เห็นไหมครับ เขาก็จะลิงก์ไปยังหน้า Facebook ของเรา ต่อไป Instagram เขาก็ยังเขาก็จะพาเราไปยัง Instagram ที่เราได้ลิงก์ไว้นะครับ YouTube นี่นะครับ TikTok เขาก็จะพาเราไปนะครับ แค่นี้เราก็จะสามารถสร้าง Image Map นะครับ เพื่อเพิ่มลูกเล่นให้กับ Line Official Account หรือว่า line oa ของเราได้แบบง่ายๆเลยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกๆคนสามารถทำตามได้อย่างแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปวิดีโอหน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ